เสียงกรีดร้องดังลั่นกลางดึก ฉันตื่นมาเจอห้องนอนกลายเป็นภาพหลอน เลือดสาดกระจาย และร่างไร้วิญญาณของภรรยาของฉันนอนแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น มือของฉันเปื้อนเลือด แต่ฉันจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น บริบูรณ์ นักแสดงตลกชื่อดังเล่าทั้งน้ำตา ทุกคนรอบข้างต่างเศร้าสลดและสงสัยในเหตุการณ์นี้ ตำรวจยังไม่พบพิรุธใด ๆ ที่จะโยงบริบูรณ์กับคดีฆาตกรรมภรรยา แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่บริบูรณ์กำลังทำความสะอาดบ้านเก่าของเขา เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากตู้เสื้อผ้า ช่วยด้วย ฉันอยู่ที่นี่ เมื่อเปิดออกเขาก็พบกับหญิงสาวร่างผอมแห้ง นัยน์ตาเบิกกว้าง จ้องมองเขาด้วยความหวาดกลัว ฉันคือผีกระสือที่คุณแอบเลี้ยงไว้ เธอร้องเสียงหลง หัวของเธอมีเส้นเลือดโป่งพอง และอวัยวะภายในห้อยย้อยออกมาอย่างน่าสยดสยอง บริบูรณ์ตกใจสุดขีด เขาไม่เคยรู้เลยว่ามีผีอยู่ในบ้าน ทำไมคุณถึงจับฉันมาขังไว้ที่นี่ เขาตะโกนถาม ผีกระสือมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า คุณไม่รู้จริง ๆ หรือ คืนนั้นที่คุณเห็นฉันขโมยเลือดจากห้องครัว มันไม่ใช่เพราะฉันหิว แต่เป็นเพราะฉันกำลังจะตาย สามีของคุณวางยาฉัน เขาเห็นฉันพยายามจะเปิดโปงความลับที่เขาซ่อนไว้ ความลับที่เกี่ยวกับของขวัญชิ้นสุดท้ายที่คุณมอบให้เขาในวันครบรอบแต่งงาน บริบูรณ์ตะลึงเมื่อผีกระสือเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีต ที่เขาเองก็จำได้เลือนลาง เกี่ยวกับแหวนเพชรที่เขาซื้อให้ภรรยาด้วยน้ำพักน้ำแรง แต่แล้วเขาก็นึกได้ว่าแหวนวงนั้นมีที่มาไม่ชอบมาพากล ภรรยาของเขาแอบไปขโมยมันมา แต่ไม่ใช่แค่นั้น ความจริงยิ่งน่าตกใจเมื่อเธอสารภาพว่า เธอขโมยเลือดบริสุทธิ์จากคนในหมู่บ้านมาทาตัวเพื่อให้เลือดของเธอเองสะอาดขึ้น จนกลายเป็นผีกระสือที่ทุกคนหวาดกลัว คืนที่คุณเจอฉัน ฉันแค่กำลังจะหนีไป ฉันเห็นสามีของคุณวางยาฉัน เขาจะฆ่าฉัน ส่วนเรื่องภรรยาคุณ เขาบอกว่าคุณฆ่าเธอเอง เพราะเธอจะเปิดโปงคุณ น้ำตาบริบูรณ์ไหลพราก เขาถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉัน ฉันจะล้างแค้นให้พวกคุณ บริบูรณ์ตะโกนลั่น บ้านเก่าหลังนั้นก็สั่นสะเทือนราวกับมีพายุหมุน สร้างภาพหลอนและเสียงกรีดร้องที่ดังไปทั่วทั้งหมู่บ้าน จบสิ้นเรื่องราวสุดสยองที่เริ่มต้นจากความโลภและความลับที่ดำมืดที่สุด